อะไรนะละออ
รู้จักพี่มากกี้มานานแล้วเป็นกระเทยเด็กที่รู้จักพี่มากกี้มานานแล้ว
จริงเหรอ
อ่า อยู่ในวงการนางงาม อยู่ในวงการศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็รู้ว่าเป็นคนที่
ตอแหล
ว้าย
แล้วทำไมพูดตอแหลอย่างนี้
ถือกล้องให้หน่อยเร็วถือกล้องให้หน่อย เธอเป็นตัวประกอบพลอยอย่ามีบทได้ไหมขอร้อง คนสวยเขาจะคุยกันเธอเป็นคนไม่สวย
ไม่ เออ
เธอต้องอยู่ข้างนอก ใช่ไหมละออ
รู้จักพี่มากกี้อะนานแล้ว รู้จัก
เออ
ตั้งแต่ตอนเป็นกระเทย เป็นกระเทยเด็กอะไรอย่างเงี้ย เป็นกระเทยนางงามก็จะเห็นพี่มากกี้ตามโซเชียลแบบว่าเป็นนางงามหรือว่าเป็น
อืม
อ่า ในเรื่องของเกี่ยวกับการศัลยกรรม
ค่ะ
ดังมาก แล้วมีชื่อเสียง แล้วก็ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จอย่างวันเนี้ย ได้มาเจอตัวจริงได้มาคุยกันจริงๆเนาะเพราะเราอยู่คนละเซตกันดีใจมาก
จริงๆเราอยากจิกหัวมันมากกว่า มันสวยเกินไปมันกินหลอดไฟเข้าไปทำไมเนี่ยฉันไม่เข้าใจ โมโหจริงๆ